สวัสดีครับสาวกอาซูกาน่าทุกท่านครับถ้าพูดถึงดีลนักเตะนะครับต้องบอกเลยนะครับว่า barcelona เราเนี่ยถือว่าเป็นทีมที่สามารถดึงดูดนักเตะได้อย่างมากมายเลยครับแต่มันก็มีไม่น้อยใช่ไหมครับที่เขาไม่สามารถไปต่อกับเราได้ครับวันนี้นะครับทางบอลเซโลน่าครับจะขอหยิบยกดีลที่ยอดแย่นะครับในยุคบาโตเมวมาแล้วกันเนาะเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะยังทันนักเตะเหล่านี้กันอยู่บ้างครับจะมีใครกันบ้างไปชมกันเลยครับอันดับที่สิบ เจเรมี่ มาติเยอร์ครับหลายๆคนอาจจะยังจำได้นะครับเซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศสคนนี้ครับย้ายมาจากบาเลนเซียด้วยค่าตัว ยี่สิบ ล้านยูโรครับมาติเยอร์เนี่ยเข้ามาร่วมทัพเราในปี สองพันสิบสี่ ครับจริงๆเจ้าตัวก็ถือว่าไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นหรอกครับก็มีช่วงที่ดีและร้ายนั่นแหละครับคือเล่นออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับแต่เจ้าตัวก็คือไม่สามารถเบียดขึ้นมาเป็นตัวจริงได้นะครับก็เลยย้ายออกไปในปี สองพันสิบเจ็ด ครับ อันดับที่เก้าลูก้าดี แบ็กซ้ายชาวฝรั่งเศสครับย้ายมาจากปารีสแซงต์แชร์แมงในปี สองพันสิบหก ด้วยราคา สิบหก ล้านยูโรครับ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยวันนั้นเนี่ยเข้ามาเพื่อมาเป็น backup ให้กับอัลบานั่นแหละครับแล้วก็มองไปถึงอนาคตว่าเขาจะมาเป็นตัวแทนของอัลบาครับแต่ คือสองซีซั่นกับเจ้าตัวเนี่ยเจ้าตัวไม่สามารถทำแบบนั้นได้เลยครับสังเกตได้ว่าลูกครอสของเขาเนี่ยคือไม่ทำงานเลยครับสักครั้งเลย คือเลี้ยงได้อย่างเดียวเลี้ยงมาแล้วก็ส่งกลับหลังนะฮะส่งกลับไปที่กองกลางส่งกลับไปที่เซนเตอร์ทำได้เพียงเท่านี้ครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตันในปี สองพันสิบแปด ครับและปัจจุบันนะครับก็อยู่กับแอสตันวิลล่าครับโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับตอนนี้นะฮะอันดับที่แปดครับชายผู้นี้ก็คือโทมัสแฟร์มาเรนครับ กองหลังชาวเบลเยียมคนนี้เนี่ยย้ายมาจากอาร์เซนอลนะตอนนั้นเป็นกัปตันด้วยเข้ามาในปี สองพันสิบสี่ด้วยค่าตัว สิบสี่ ล้านยูโรครับและก็เป็นการย้ายที่พกอาการบาดเจ็บมาด้วยนะครับจากปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจนไม่ต้องพูดถึงดีกว่าครับว่าฟอร์มการเล่นนะฮะพูดถึงว่าเขาลงสนามบ้างหรือเปล่าเพราะว่าเราแทบจะไม่เห็นเขาลงเล่นเลยถูกไหมเพราะว่าเขาเนี่ยเจ็บบ่อยมากแล้วก็พอหายเจ็บมาเนี่ยก็ไม่สามารถยึดตัวจริงได้นะฮะก็เลยเป็นแค่ backup แล้วเป็น backup ที่โค้ชไม่อยากเอาลงด้วยเขาก็เลยย้ายออกไปในปี สองพันสิบเก้า ครับเพื่อไปอยู่กับวิเซลโกเบทีมเดียวกับอินเนสตาของเราเนี่ยครับคือเขาเป็นบุคคลนิรนามอะว่าง่ายๆเพราะว่าอยู่มาหลายปีแม่งแทบจะไม่ได้ลงเล่นเลยบ้าจริงเลยอันดับที่เจ็ดอันเดโกเมสราคา สามสิบห้า ล้านยูโรครับมิดฟิลด์โปรตุเกสรายนี้เนี่ยเรียกได้ว่าย้ายมาจากบาเลนเซียครับในปี สองพันสิบหก ต้องบอกเลยครับว่าตอนแรกเนี่ยเหมือนจะไปได้ดีนะครับเพราะเป็นกองกลางที่ขยันนะครับเหมือนเป็น box to box ได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการจ่ายบอลและก็การยิงไกลครับตอนอยู่บาเลนเซียนะแต่พอเขามาเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่า skill เหล่านั้นเนี่ยยังอยู่บาเลนเซียอยู่ก็คือแบบไม่ได้เอามาด้วยในนัดแรกนะครับเจอกับเซบีย่าในถ้วยสเปนิชซูเปอร์คัพครับก็เล่นไม่ค่อยออกครับเล่นยังดูขาดขาดเกินเกินครับในราคา สามสิ สิบห้า ล้านยูโรเนี่ยผมก็คิดว่าเราน่าจะสามารถหาคนอื่นได้ดีกว่านี้ครับแต่จริงๆมันมีนัดที่เขาเล่นดีอยู่บ้างนะแต่ว่ามันน้อยเกินไปครับสำหรับนักเตะคนหนึ่งอะเนาะแล้วเขาก็ต้องย้ายออกไปครับในปี สองพันสิบแปด ครับไปยืมตัวกับเอเวอร์ตันนะครับก่อนที่จะซื้อขาดในปีถัดไปครับ อันดับที่หก มาติน r9 เบสเวทครับราคาอยู่ที่ สิบแปด ล้านยูโรครับเราจ่าย สิบแปด ล้านเนี่ยเพื่ออัญเชิญมหาเทพเพียงหนึ่งเดียวของโลกฟุตบอลครับที่อยู่เหนือเวลเบกและโอริกี้มาร่วมทัพกับเรานะครับศูนย์หน้าชาวเดนมาร์กคนนี้นะครับย้ายมาจากเรกาเนสนะฮะในช่วงตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบ ครับตอนนั้นเนี่ยเราซื้อเข้ามาเพราะว่าเราต้องขัดตาทัพไปก่อนครับเพราะว่ากองหน้าเราเจ็บหมดเลยนะครับแล้วก็เราขอลาลิก้าว่าเออเราขอซื้อกองหน้าได้ไหมมันฉุกเฉินจริงๆนะครับลาลิก้าก็อนุญาตนะครับแต่เบสเวดเนี่ยคือโดนโจมตีเยอะครับก็อย่างที่ว่ากันครับก็คือเขาโดนล้อเป็นมีมเป็น r9 เป็นนู่นเป็นนี่นะฮะคือเขาโดนเยอะแหละครับแม้แต่สื่อของฝรั่งเองก็บอกเลยครับว่าเนี่ยคือดีลที่ระยำที่สุดแล้วในยุคของบาโตเมวครับก็คือมาติน r9 เบสเวดนี่แหละฮะคือมันเป็นการเซ็นสัญญาที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับมันเป็นการขัดตาทัพก็จริงแต่ว่าเราน่าจะสามารถหาได้ดีกว่านี้ครับเพราะว่าเบสเวดเนี่ยก็คือบอลลั่นเก่งมากบอลลั่นสุดๆไปเลยการเลี้ยงกินตัวนู่นนั่นนี่นะฮะก็คือเป็นมีมซะส่วนมากครับเอามาทำคอนเทนต์เหมือน แฮร์รี่แม็กควายฮะเออก็โดนล้อกันไปครับโดนกันทุกเพจฮะโดยเฉพาะเพจเราเราก็ล้อล้อหนักเลย อันดับที่ห้า มัลค่อม ราคา สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรครับ ราคาเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับความหวังของนิวเนมาอย่างมัลค่อมเนี่ยย้ายมาจากบอกโดในปี สองพันสิบแปด โดยที่เจ้าตัวเนี่ยเกือบจะย้ายมาซบโรม่าแล้วตอนแรกนะแต่เราก็ไปดิวตัดหน้าเขาจากบาโตเมลเนี่ยครับบุกปล้นดิวนี้มาให้เรานะครับก็คือเขาเป็นปีกที่ที่มีความไวนะแล้วก็เป็นสายแบบล็อบเบนอะโยกตัดแล้วยิง feel นั้นเลยนะตอนอยู่บอกโดแต่ว่าพอมาอยู่ที่ barcelona ด้วยค่าตัว สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรและเป็นตัวแทนเนม่าเนี่ยมันทำให้เขาเป็นจรวดทางตรงฮะใช่สุดเส้นแล้วก็ออกไปเลยสุดเส้นแล้วออกสุดเส้นแล้วออกก็คือทำอะไรไม่ได้ฮะนอกจากเลี้ยงไปสุดเส้นเปิดก็ไม่ค่อยดีนะฮะยิงก็ไม่ค่อยได้ก็เรียกได้ว่า สี่สิบเอ็ด ล้านยูโรนี้ไม่คุ้มเลยฮะ อันดับที่สี่มิลเลมเปียนิชโอ้โห ดีลนี้ก็แฟนบอลเนี่ยอยากจะ ใช่ไหมขยุมหัวบาโตเมลสักทีหนึ่งเพราะว่านี่คือสุดแล้วฮะดีลของอาตูเนโร่ครับกับมิลเลมเปียนิชครับ โดยที่อาตูตอนนั้นเนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองใช่ไหมสไตล์เขาคล้ายๆชาบีอ่ะการม้วนการอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยู่ดีๆก็ต้องไป swap deal กับเปียนิชในวัยสามสิบ เออ แล้วก็มันทำให้แฟนบอลก็งงใช่ไหมคือถ้าตามข่าวจริงๆก็คือมัน swap deal เพื่อไปตกแต่งบัญชีมันใช่ไหมเออมันก็คือแบบมันสุดอะแล้วก็ผลงานก็ตามที่เห็นแหละครับเปียนิชก็มาอยู่กับเราคูมันก็ไม่ได้ใช้งานฮะกว่าจะได้ลงก็คือแบบสนิมเกาะแล้วแบบพักไปสิบนัดได้ลงสิบนาทีโอ้โหใครจะเล่นออกอ่ะแล้วตอนนี้ก็ต้องระเหตุไปอยู่เบซิตัสครับก็แบบยืมตัวนะจริงๆมันน่าสงสารทั้งสองดีลนะเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเล่นให้กับ tempo ทีมที่ไม่ตรงกับสไตล์ตัวเองเลยทั้งอาตูแล้วก็เปียนิชครับ จึงถือว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวเอามากๆครับ อันดับที่สามครับ อาร์ด้าตูรานในราคาสามสิบสี่ล้านยูโรครับ หลายๆคนก็งงใช่ไหมครับว่าซื้อมาทำไม เออแน่นอนครับว่าตอนนั้นนะเขาก็เก่งนะตอนอยู่กับตาหมีเนี่ยแต่ถ้าเดานะการซื้อตอนนั้นน่าจะเป็นการซื้อเพื่อตัดกำลังคู่แข่งมากกว่าครับ หรืออาจจะเป็นการซื้อเพื่อเอาใจสปอนเซอร์จากตุรกีก็เป็นได้ฮะมีสองเหตุผลนี่แหละที่เราน่าจะเป็นไปได้นะ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยก็เล่นมามันไม่ไม่ใช่สไตล์บาร์ซ่าอยู่แล้วอยู่ตาหมีเขาเป็นคนแบกก็จริงนะแต่พอมาอยู่บาร์ซ่าแม่งก็เป็นอย่างเงี้ย คือเขาจะโชว์ไม่ออกแบบเล่นไม่ค่อยได้เลี้ยงไม่ค่อยผ่านจ่ายไม่ค่อยดีนะฮะ ก็สรุปแล้วก็คือไม่ได้เป็นตัวจริงนะฮะในยุคบาเบเด้นะฮะอาด้าเนี่ยก็เลยมาอยู่ในอันดับสามนะเพราะว่าถือว่าเป็นจอมทัพของคู่แข่งอะเนาะแล้วก็ซื้อมามันไม่ได้ประโยชน์อะไรเท่าที่ควรก็เลยจัดมาอยู่ในอันดับที่สามครับ อันดับที่สองต้องเขาคนนี้ครับอองตวนกริซมันน์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับโอ้โหนี่คือจอมทัพของเรอัลโซเซดัดและก็แอตเลติโกมาดริดและทีมชาติฝรั่งเศสครับเจ้าตัวแสดงคลาสฟุตบอลให้เห็นนะครับว่าเขาอยู่ในระดับไหนครับเคยดังเปี้ยงป้างตอนบอลโลกอย่างเงี้ยเออแต่อยู่ดีๆคือพอย้ายมาก็เล่นแบบนี้เอาดื้อๆเลยปืนฝืดซะงั้นเลี้ยงไม่ได้ยิงไม่ได้ครับโอ้โหท้อนะ คือผมเอาใจช่วยเขามามาสักพักหนึ่งเลยนะตั้งแต่ย้ายมาแต่แบบเหมือนเราจ่ายค่าตัวเขาไม่ครบป่ะวะแบบพอซื้อมาหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยเออแต่พวกการยิงการเลี้ยงอะไรเงี้ยอาจจะต้องเพิ่มอีกยี่สิบล้านละมั้งมันเป็นคนละคนเลยครับกริซมันน์ที่ไม่สามารถเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้เราจะเห็นใช่ไหมครับว่ากริซมันน์ได้บอลมาเขาจะเล็งหาคนที่เขาจะจ่ายบอลฝากไปได้นะแล้วเขาวิ่งหาช่องอีกทีนึง ซึ่งตอนนั้นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเราซื้อเขามาเพื่อเขาจ่ายบอลให้เมสซี่ครับคือรับบอลปุ๊บมองหาเมสซี่รับบอลปุ๊บมองหาเมสซี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะ ผมก็เลยคิดว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยแพงไปมากๆเลยฮะ สำหรับอองตวนกริซมันน์ครับผลงานก็เอาจริงๆก็ไม่ได้เข้าตานะ ถึงจะแบบมีแอสซิสต์หรือส่วนร่วมกับเกมพอสมควรแต่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านน่ะคุณต้องผลิตสกอร์เหมือนที่คุณเคยทำได้ถูกปะ และอันดับสุดท้ายครับคืออันดับที่หนึ่งพ่อมดน้อยฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับราคาเท่ากันครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรครับ พ่อมดน้อยจากถิ่นแอนฟิลด์เนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ย้ายมาอยู่กับเราในปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นฮือฮามากผมเองเนี่ยเป็นคนที่ฮือฮากับดีลนี้มากมันทำให้รู้สึกฮึกเหิมว่าว่าเราได้แบบ playmaker ตัวเป้งของวงการตอนนั้นอ่ะมานะเว้ยคือเขาเป็น star ของลิเวอร์พูลอ่ะตอนนั้นอ่ะโยกปั่นโยกปั่นหายหมดเว้ย คือเขาทำได้หมดนะเลี้ยงกินตัวยิงฟรีคิกลูกยิงไกลลูกยิงแถวสองดาบสองเนี่ยยิงได้หมดแต่เหมือนเขารับแรงกดดันไม่ได้ฮะมันมากมายเกินไปหรือเปล่าแล้วก็เขาคงกดดันตัวเขาเองมากเกินไปครับเลยทำให้เขาโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกนะครับคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งหลังจากที่เขากลับมาจากบาเยิร์นคือเขาไปยืมตัวก่อนใช่ไหมแล้วก็เขาก็ยิงเราสองลูกอะนัดแปดสองอะจำได้ใช่ไหม เออแล้วเขากลับมาก็เหมือนจะดีเว้ยแต่ก็เจ็บไปแล้วหลังจากเจ็บน่ะคือแย่เลยคือไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เลยเพราะว่า โอ้พวกกาบี้นิโก้ก็คือบดบังรัศมีเขาแบบมิดอ่ะไม่ได้เกิดมันทำให้เขาต้องระเห็จนะครับคือตอนนี้ก็ย้ายไปอยู่กับเพื่อนเก่านะครับอย่างสตีเวนเจอร์ราร์ดครับอยู่ที่แอสตันวิลล่าพอไปวิลล่าเนี่ยก็กลับกลายเป็นดีซะงั้นมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับเราก็ควรรู้นะครับว่าเราควรอยู่ที่ไหนที่ไหนเหมาะกับเรา มันไม่ใช่ทุกที่หรอกครับที่มันจะเป็นที่ของเราเพราะฉะนั้นถ้าเขารู้ว่าเขาควรอยู่ที่ไหนเราก็ควรที่จะปล่อยเขาไปนั่นแหละครับ เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับราเซีย